ถ้าเราอยากปั้นพอร์ตเนี่ยไอ้นี่คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้กันถูกไหม ก่อนที่คุณจะปั้นพอร์ตคุณต้องรู้อะไรบ้างหนึ่งสำคัญที่สุดเลย เป้าหมาย คือคุณอยากจะปั้นพอร์ตไปที่กี่เหรียญ ต้องเซตเป้าหมายก่อน อ่ะคุณอยากมีพอร์ตเท่าไหร่ล่ะตอนมหาลัยอ่ะผมตั้งเป้าแค่เดือนละ500เหรียญคือเป้าหมายมันไม่จำเป็นต้องใหญ่ตั้งแต่แรกนะคือคุณสามารถตั้งเป้าหมายแล้วค่อยๆขยับเป้าหมายไปได้เว้ย แล้วเป้าหมายตอนที่ผมเข้ามาเทรดแรกๆนะผมตั้งง่ายๆเลยผมขอแค่เดือนละ 15,000 16,000 พอ ไม่ต้องทำงานประจำนี่คือเป้าหมายแรกที่ผมเข้ามาในโลกของการลงทุน ในการเทรดเลยนะนี่คือสิ่งที่ผมโคตร inspire ของเด็กเด็กหัวโปก <laughs> อายุ18 inspire ของเด็กหัวโปกเลยโอ้ยนี่ถ้าเกิดเทรดได้เดือนละครั้งเดือนละ 15,000 เนี่ยอยู่บ้านเล่นเกมได้เลยทั้งชีวิต ความฝันความฝันความฝันอยู่บ้านเล่นเกมเลยโอ้สบายถูกไหมไม่ต้องทำงานประจำเพื่อนต้องไปทำงานประจำ8ชั่วโมง5วันต่อสัปดาห์ ได้ 15,000 นี่เรา โอ้วันนี้มากดไม้เดียว500เหรียญได้ละ 15,000 ไม่ต้องทำงานไอ้นี่ ฝันของผมเลยนะตอนวัยเด็กเลยนะอายุ18เลยนะ ความฝันแรกของผมเลยเห็นไหมผมไม่ได้ตั้งเป้าใหญ่เวอร์อะไรขนาดนั้นผมตั้งแค่นี้เองเดือนละ 15,000แต่ตอนนี้ก็ได้ มหาศาลแล้วถูกไหมสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าอยากมีพอร์ตเท่าไหร่ เพราะอะไร เป้าหมายคุณต้องชัดก่อนอยากมีเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าสรุปเราต้องเซ็ตพอร์ตที่เท่าไหร่ เดือนละ 30,000 ครับสมัยนี้ถ้าเดือนละ 30,000 ก็กด2ครั้ง <laughs> กด500เหรียญ2ครั้งปังๆนะพอร์ตหมื่นเหรียญเหมือนกันนะกด2ครั้งได้นะครับ <laughs> เนาะ ทีนี้ เราได้เป้าแล้วใช่ไหมเราก็วางแผนเลย วางแผนจากทุนที่มี ทุนที่เติม กำไรที่เทรด